และน้องเก้าสุชาวดีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องหนองไข่นกและพ่อแม่พี่น้องจังหวัดอุบลสุผู้สุคนเด้อค่ะ บ่ต้องหักหลายค่ะหักหน่อยๆแต่หักดนๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
มันบอกเก่งก็ไอ้หมูตัวนี้แหม ครับพี่น้องครับเล่นภาพยนตร์น้ำกันนะครับน้องการับบทเป็นนางเอกนะครับนกพงศกรเป็นพระเอกครับในภาพยนตร์เรื่องสีเมืองใหม่ภาพยนตร์นะครับผมของพี่น้องชาวอุบลราชธานีฉายในโลกแล้วตั้งแต่4 เดือนที่ผ่านมานะครับพี่น้องบางคนอาจจะเคยได้เบิ่งกันนะครับเอามานี่ครับพี่น้องเต้ยกันต่อทีมงานนางเอกใหม่หมอลำเสียงวีหกเต้ยม้วนม้วนพี่น้องในช่วงนี้กันแล้วกันครับ
และน้องเก้าสุชาวดีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องหนองไข่นกและพ่อแม่พี่น้องจังหวัดอุบลสุผู้สุคนเด้อค่ะ บ่ต้องหักหลายค่ะหักหน่อยๆแต่หักดนๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
มันบอกเก่งก็ไอ้หมูตัวนี้แหม ครับพี่น้องครับเล่นภาพยนตร์น้ำกันนะครับน้องการรับบทเป็นนางเอกนะครับนกพงศกรเป็นพระเอกครับในภาพยนตร์เรื่องสีเมืองใหม่ภาพยนตร์นะครับผมของพี่น้องชาวอุบลราชธานีฉายในโลกแล้วตั้งแต่4 เดือนที่ผ่านมานะครับพี่น้องบางคนอาจจะเคยได้เบิ่งกันนะครับเอามานี่ครับพี่น้องเต้ยกันต่อทีมงานนางเอกใหม่หมอลำเสียงวีหกเต้ยม้วนม้วนพี่น้องในช่วงนี้กันแล้วกันครับ